สวัสดีเจ้า วันนี้อันจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศวัดปันเสานะเจ้า ตั้งอยู่อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า เป๋นวัดเก่าแก่โบราณเนาะ ศิลปะล้านนานะเจ้า ตอนนี้อันอยู่ด้านหน้านะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเข้าไปตวยกั๋นเนาะ อันก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกั๋นนะเจ้า ก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกั๋นนะเจ้า เราทะลุเข้าไปก็เจอพระวิหารไม้นะเจ้า เป๋นไม้สักทั้งหลังเนาะเจ้า แกะลวดลายเป๋นศิลปะทางล้านนานะเจ้า อ่อนช้อยงดงามมากๆ เนาะ อันมองทะลุเข้าไปก็มีพระประธานปางสมาธินะเจ้า มีนามว่าพระเจ้าแสงคำเมืองนะเจ้า เป๋นพระคู่บ้านคู่เมือง พระเก่าแก่โบราณอีกองค์นึ่งนะเจ้า ของจังหวัดเชียงใหม่เนาะ แวะมากราบไหว้บูชาขอพรองค์พระท่านได้นะคะ ก็ติดถนนนะคะ ก่อนถึงวัดโลกโมลีนะคะ อยู่ซ้ายมือเนาะ เป๋นวัดเก่าแก่นะคะ ศิลปะสวยงามมากๆ บริเวณวัดอาจจะไม่กว้างนะคะ เชียงใหม่ก็มีอยู่หลายวัดนะคะ ที่นี่ก็อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะเจ้า ใครชอบศิลปะเนี่ยก็มาชมได้นะคะ สวยงามมากๆ นะคะ อันนี้ด้านข้างเนาะ เดี๋ยวอันจะพาเลาะด้านข้างไปนะคะ เราก็จะไปกราบพระมหาเจดีย์อยู่ด้านในนะคะ พระมหาเจดีย์ชื่ออะไรไม่รู้ได้นะคะ เพราะว่าอันไม่ได้ทำการบ้านมาเนาะ บังเอิญผ่านมาพอดีนะคะ คืออันตั้งใจจะมากราบหลวงพ่อในพระวิหารนะคะ คือขับผ่านหลายครั้งแล้วค่ะ คือสวยมากๆ อ่ะ อันอยากเข้ามา คำว่าวัดปันเสาเนี่ยหาที่จอดรถยาก จริงๆ ไม่ยากค่ะ ข้างในที่จอดรถเยอะมากเนาะ อันเข้าผิดทางนะคะเพื่อนๆ ข้างในมีที่จอดรถเยอะนะคะเพื่อนๆ ใครแวะผ่านมาทางนี้ก็แวะมากราบไหว้หลวงพ่อท่านนะคะ แล้วก็มีพระเจดีย์ธาตุด้วยนะคะ ข้างในนะคะ เป็นเจดีย์เก่าแก่นะคะ สวยงาม บริเวณวัดอาจจะไม่กว้างนะคะ นะคะ ตั้งตระหง่านนะคะ เจดีย์ทางเหนือก็ทรงประมาณนี้เนาะ วันนี้อันก็เก็บบรรยากาศนะคะ วัดปันเสามาฝากเนาะ เดี๋ยวอันก็จะกราบขอพรนะคะ พระเจดีย์ธาตุเสร็จนะคะ ขอพรองค์พ่อเสร็จก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ได้รับชมด้วยเนาะ สวยงามมากๆ เนาะ เจดีย์ทางเหนือกับทางอีสานนี่ต่างกันมากๆ เลยค่ะ อันนี้ก็ดอกบัวหลวงนะคะ สวยมากๆ เลย ใครผ่านมาทางเหนือก็แวะมาแอ่วเน้อ อันนี้เปิ้นฮ้องหยังก่อ หม้อน้ำ บ่ใจ้น้ำต้นนะเจ้า อันนี้หม้อน้ำนะ ก็ข้างบนฮ้องน้ำโวย